อะไรปะ
ผบ
ว่าไง
มึงเบิกปูนอะไร400ถุงวะ
อยู่ในตลาดก่อนราคา
แล้วเงินน่ะแล้วเงินน่ะ
คืนไปแล้วให้หมวยไปแล้ว
แล้วเงินเข้ากรมหรือยังเมื่อวานมึงก็เอาตั๋วเงินแดงให้
กูไม่อยากจะเชื่อสายตา
เสียงคุ้นๆนะคนนี้เสียงคุ้นๆนะใช่คนที่ชอบมาปีปังย่าใส่หัวหลานหรอ
ไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าคนส้นตีน
เฮียตำรวจดีๆข้างหน้าที่ยืนตรงนี้กูจะบอกให้ไอ้สัตว์
ใช่ครับ ไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าคนส้นตีนอย่างไอ้หลง อะไรครับคุณตำรวจล็อกผมทำไมครับเนี่ยผมพูดว่าคนส้นตีนอย่างไอ้หลงคืออะไรครับคุณตำรวจ
พูดดัง
ผมคุยเล่นกับเพื่อนคือผมโดนจับด้วยเหรอ เอาดูดิเป็นไรคุณตำรวจทำไมอ่ะดูบ้าอำนาจเหรอคุณตำรวจบ้าอำนาจจัดเลยดูดิ
เจเล
จรวด
ให้เก็บเจเล
จรวด
เจเล
จรวด
แล้วเราไปเถอะครับ น้องๆคุณถูกจับไปหมดแล้ว
จารวัน
ไม่
ไม่ได้ชาละวันเพื่อน
เฮ้ยไอ้หลงไอ้ตำรวจคนนี้ตลกเว้ยเฮ้ยไอ้หลงไอ้ตำรวจคนนี้ตลกว่ะเฮ้ยตลกตลกตลกชอบว่ะ แล้วเขาเนี่ยตำรวจคนนี้คือตำรวจอะไรเหรอ
ผมนักเรียนตำรวจตีครับ
ต่อไปมันจะ
เฮ้ยสต็อป
ไอ้
สตีฟสตีฟ
เฮ้ย
สตัง
แต่ว่าเรื่องเงินน่ะ ว่างว่างกูตอบคำถามเหี้ย
ไอ้ดำ
ตำรวจชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้ดำมึง
ว่าไง
ก็ตลกจังเลยอ่ะ แล้วตำรวจสนนี้ตลกไว้หลง เฮ้ยเอา เฮ้ยผบครับนี่คืออะไรครับนี่คืออะไรครับเนี่ย เฮ้ยนี่คืออะไรครับผบครับดูครับผบนี่คืออะไรครับเนี่ย
เข้าใจไหมเฮ้ยผมคุยธุระอยู่ไอ้ที่กูคุยธุระอยู่
คุณช่วยผมก่อนดิคุณดิ
คุณคุยอะไรมาพูดเพราะเพื่อน
เอาแล้วมึงช่วยกูก่อนดิมึงดูดิมึงดูตำรวจ
ไม่รู้กูจะคุยกับไอ้เหี้ยมืดก่อน
โอ้มึงเป็นผบนะเว้ย
แม่กูหันหลังอยู่
โอ้โห
เหยียบเลยครับเหยียบ
ส้นตีนมาก
มานี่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 ครับมานี่
ไอ้สอนอส้นตีน
เนี่ยผ้าปิดเอาผ้าปิดหัวผ้าเข้าหัวผ้าเข้าหัว เอาผ้าเข้าหัวเลยไม่เห็นแล้วไม่เห็น
ไอ้นายนภพัฒน์
เคยโดนอัดในตู้คอนเทนเนอร์
ไอ้นายนภพัฒน์ไอ้เวน
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
หมดแล้วเว้ยเพื่อน
ชอบแกล้งหลานเหรอ
อุ้ย ไอ้ปากไก่ ไอ้ปากไก่ อ่ะอุ้ยเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
แกล้งหลาน
อุ้ย ไอ้หลง
ปากดี
ไอ้หลงโอ้โห ไอ้หลงไอ้หลง save ไปดิไอ้หลง save มาถามไปดิไอ้หลง save มาถามไปดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้า
คนไฟบิน
ไอ้ตำรวจเขาตีน
กระเป๋า126ครับ
ครับหมอ
400ครับ
อันนี้มึงห้าวหาญกันบ้างนะ
ถ้าจะเกลียดให้เกลียดในหน้าที่ผมอย่าเกลียดผม
กูเกลียดมึงกับพี่มึงด้วย
ให้เกลียดในหน้าที่
หน้าที่ส้นตีนตำรวจที่จะซ้อมประชาชน
พวกปากดีโลอย่างเงี้ยแหละ
ส้นตีนจริง
บ้าอำนาจไปแล้ววะ
ๆเออไอ้เหี้ยตำรวจส้นตีนกูเห็นใครเป็นตำรวจแม่งบ้าอำนาจทุกคนอ่ะ
ไม่ได้บ้าอำนาจแต่ยังมีประมาท ทำตามหน้าที่
อ้าวมึงชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อเจเล
จรวด
เนี่ยคนแบบมันอะ
อ่ะไอ้หลงมันชื่ออะไรวะ
ตีมันเดินไปก๊อปดิมั้ง
ไอ้หลงมันชื่ออะไร
จะโหลด
เออแล้วมึงชื่ออะไรอ่ะถามทีตำรวจชื่ออะไร
ตีบ
จราจรหรือไง
จะรู
เฮ้ยจโลน
นี่มึงตลกกับกูเหรอ
อุ้ยเอาหมอด้วยหมอด้วยหมอด้วยหมอดิ
นอนไหนหมอ
ไม่ได้ครับ
หมอดูนี่คือ
หมอเรียกอะไรหมอเรียกอะไร
ผู้รักษากฎหมายเหรอคุณตำรวจดูดิไอ้หมอดูดิ
132ครับ
หมอดิ
เจเลไม่ใช่ตำรวจ
ผู้รักษากฎหมายจากการไล่กระทืบประชาชนหมอดูเอาหมอดูเอาหมอดูเอาเองเอา และคนประชาชนตาดำๆอย่างเราจะซุกหัวที่ไหน
พอดีมีเคสข้างหน้ามามั้ง
ไม่มีหมอไม่มีหมออย่าไป หมออย่าไปหมอไม่เอากูหนักแน่หมอ ขอโทษ
ปากดีเหรอ
เปล่ากูพูดไอ้หลง
มึงควรตีนเหรอคุณควรตีนเหรอ
วายหลง
เป็นคน
อุ้ย อุ้ยพอ ไอ้หลงมึงดูแม่งเด็มึงดูแม่งนะ ตอนเวลามันโดนเขาตีนเราเอามัน
ไม่มีนะครับ
โถหมอ
อ๋อใช่เหรอครับอ๋อแล้วเขา
ครับ
ผมเดี๋ยวผมถามวอลไปเลย
โถหมอตรงๆนะมึงซื่อนะ กูโดนไปกี่ทีแล้วเนี่ยเมื่อกี้ พอเลยหมอผมเป็นผู้ป่วยติดเตียงยืนรออย่างใกล้ชิดเลย
ได้ครับ
มึงอยู่เฉยอยู่เฉย
เฮ้ยหลงเอ้ยเอาดิเอาดิควายเอาดิเฟี้ยวเพื่อนขวาเอาดิเฟี้ยวเพื่อนขวา เออเฟี้ยวเพื่อนขวาเอาดิเอาดิ ไอสัตว์ดิ่งเลยไอสัตว์เยี่ยวแตกเยี่ยวแตกเฮ้ยเอ้ยเอาแล้วโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ว่าจะอะไร
เออว่าจะอะไรว่าจะอะไรเออเพื่อนกูไม่กลัวตายหรอกควาย ไอ้เหี้ยชีวิตกูแขวนอยู่เส้นได้อยู่แล้วต้นตีน
ตำรวจต้องมีคนที่พลาด
ปิดวอ
สดเหรอปิดวอลปิดวอล ทุย
เราไม่มีแจ้ง
สตีนเอาดิ
ไปรับไปรับไปรับ
กูคิดว่าเจ๋งไอ้สตีนมึงล้อมนึงหลงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
หมอครับผมรถก่อน
เดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวด้วยเดี๋ยวตัวเฮ้ยหมอไม่ต้องไม่ต้องหมอเอาผมลงก่อนเอาผมลงก่อนเอาผมลงก่อนมานี่มานี่มานี่ผมลงนี่ มานี่อยากตายโรงพยาบาลนะมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย มับเข้าให้มึงบอกตัวสดใช่ไหม
ต้องคุกเข่าไหมครับ
ไม่ต้อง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 ผมไม่จี้หมอ ผมแค่สั่งสอนให้พวกตำรวจใหม่ซะหน่อย ควักของเลยอ่ะหมอเอามันลงมา ลงมาลงมามึงลงมามึงลงมา
ว่าไงครับเส
ไม่ต้องพูดเพราะทุยเสียเฮียอะไรอ่ะเมื่อกี้ทืบกูอยู่เลย ลงมาดิคุกเข่าคุกเข่าดิมึงคุกเข่าดิ
ข่าวได้ดีกว่า
อย่างน้อยก็เราก็เคยอยู่ใจเดียวนะครับ
มึงคุกเข่าดิมึงด้วยมึงด้วยมึงอ่ะคุกเข่าดิมึงด้วย เมื่อกี้ทำอะไร
ผมว่าอย่าให้มันมีเรื่องไปมากกว่านี้
ผมเหรอผมเหรอไอ้หน้าตีนผมเหรอฮะผมบอกขอถีบหน้าแม่งทีผมเหรอเมื่อกี้มึงทำอะไรกู แม่งถีบกู ไฟเผาขากู ไอ้สัตว์ตีนกูพองเลย
อุบัติเหตุครับเส
อุบัติเสเหรอเรียกกูเสเหรอมึงด้วยไหม แล้วมึงอะยังไงมึงอีกตัวยังไง
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ผมไม่ตั้งใจเหรอ มึงสองตัวอย่าสดฮะ ฮะไอ้ตำรวจหน้าใหม่
ไม่เมื่อกี้ผมก็เห็นเขาอยู่เยอะผมก็ต้องนิดหน่อยครับเส
สดจีกรีจ๋าหรือไง
ผมเข้าไปด้วยผม
ต้องรีบทำผลงานเลย
หน้าแม่เดี๋ยวกูถีบหน้าแม่ง ไอ้สัตว์
ถือมาใส่หน้า
เดี๋ยวไม่เอาเพื่อนไม่เอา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  มึงสองตัวนะเดินอยู่ในเมืองอย่าพลาดให้กูเห็นนะรอบหน้าถีบหน้าแม่งด้วย
โอเคครับเส
หลงเตะหน้าแม่งทีดีมั้ง
ได้ครับพี่
จะเต็มเลยครับ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกู
ไปผมไปเถอะ
ฟันหน้าแม่งซ้ายสัตว์ แล้วที่พางหน้าเฮียอะไรเนี่ยมึงเป็นทหารเหรอ มึงเป็นทหารพรานเหรอพางหน้าไหม แล้วมึงอ่ะ
ครับ
ใส่หมวกทำเฮียอะไรอะใส่หมวกเหรอใส่หมวกทำเฮียอะไรล่ะ ล้อมหนึ่งเพื่อนกูไม่ได้ยินมึงล้อมหนึ่งมึงล้อมหนึ่งมึงไม่ต้องชูมึงไม่ได้คนเดียว โทษเตจริงๆมึงชูอะไร เอาหนักเลยไอสัตว์หนักเลยเฮ้ยไอหลง เอาไปแล้วเพื่อนกูไปแล้ว
เจนนะครับเฮียเจนนะครับ
อย่าเรียกกูเฮียตำรวจอย่าเรียกกูเฮีย อย่าเรียกพวกกูว่าเฮีย ถีบหลังแม่งดีมากสัตว์
ใจเย็นครับเส
เดี๋ยวกูจับหัวแม่งกระแทกตรงราวไอ้นี่ราวเตียงเดี๋ยวไอ้สัตว์ สดเหรอ สดนักไอ้มึงสองตัวไอ้หลงถีบได้แม่งทีเด้
กูขอตบได้ไหม
เออเดี๋ยวตบต่อมาแม่งทีเด้ไอ้สัตว์สดเหรอเอาเด้เอาเด้
ใจเย็นครับเส
เปรี้ยวเกวียนเปรี้ยวนักมาถึงปุ๊บล็อกกูไปกระทืบ
ฮะ เปรี้ยว
เจ๋งเอ้ยหลงเอ้ย
เส
เออ เฮ้ย
เสโกตีผม
เปิดหมวกมันเปิดหมวกมันให้กูหน่อยดิ
เฮ้ย
เปิดหมวก
ไม่ได้กูเปิดหมวกแล้วมันหมวกไม่หลุดหมวกไม่ยอมถอดหมวก
ห้ามเรียกพวกแก๊งมาเฟียว่าเฮีย
เออเอาเดี๋ยวเปิดหมวกแม่งทีเปิดหมวกแม่งเปิดหมวกแม่งทีเปิดแม่งทีเปิดหมวกแม่งทีเปิดแม่งที ขอทีหลงขอทีกูขอทีแม่งกูฝ่าวงล้อมาถีบหน้า
จับจังเลยไอ้เหี้ย
กูหวั่นแม่งชิบหายกูหวั่นแม่งชิบหาย
จะเล่นหรือจราจรอ่ะมึงอ่ะ
เออหรือเป็น
จะเลครับจะเล
หรือเป็นจระเข้วะไอสัตว์
จะเลครับจะเล
เป็นไรวะ ไอ้ตัวนี้เฮ้ยตัวนี้ไม่เอาเฮ้ยตัวนี้ไม่เอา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 
ใส่ยศแล้วโอ้โหพูดไปพูดมาแค้น
เห็นวอลที่เอวไหมเดี๋ยวกูหยิบยัดตูดแม่งเลย
แค้นในผับมาก
เออเตะหน้าแม่งเด้สัตว์เอาเด้เอาเด้
เรียกเจเลเรียกบังไม่ได้แล้วเรียกเจเลอย่างเดียว
โถส้นตีนลืมกำพืช เมื่อก่อนกูยังใช้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวกูเลยเดี๋ยวนี้ทำเปรี้ยว
ถ้าจะกดจะเกลียดอ่ะให้เกลียดที่หน้าที่
เช็คของมันดิว่ามันพกตังค์เยอะ
เออไหนขอเช็คกันดิไหนเดี๋ยวดิเคยบอกกูว่าไงนะ
มันไม่มีค่าปรับด้วยมัน
กูเตือนมึง
เดี๋ยวนี้ปรับตัวปรับใจครับผม
โอ้โห
เทียบแน่เลย
ไหนไหนไหน
เจ๊พวกไหนครับ
10,000
โอ้โหไอ้หลงของแม่งโคตรเยอะเลย
เอาไปเถอะเงินที่ปรับมา
ไอ้หลงของโคตรเยอะเลย
โอ้โห
โทรศัพท์มึงสีสวยกูขอ อ่ะเอา iPhone ธรรมดาไปเป๋าเบอร์อะไรฮะไอ้จระเข้เป๋าเบอร์อะไร
กระเป๋าลุยครับ
มึงกลัวส้นตีนเหรอไอ้สัตว์กูถามว่าเบอร์กระเป๋ามึงเบอร์อะไร
กระเป๋า136ครับ
ไอ้สัตว์กวนตีนเหรอเป๋าหลุยเหรอ
แหม่ พกเยอะนะ
กระเป๋า136ครับ
เอาไปโทรศัพท์มึงสวยกูตบนะเว้ย แล้วมึงสองตัวใส่เกงในป่ะ
สีน้ำเงินนี่ไปตบ
ผมไม่ได้ใส่ครับผมใส่บ็อกเซอร์มา
ไปแล้วเหรอ
ผมใส่บ็อกเซอร์มา
แล้วไอ้ตัวเนี้ยฮะ
ด้วย
ไอ้ตำรวจเยี่ยเนี่ยมึงใส่เกงในเปล่า
ผมใส่แต่เกงในไม่ใส่บ็อกเซอร์ครับ
หมอมีธุระ
กูดีดไข่แม่งเลยมึงเคยโดนดีดไข่ป่ะไอ้สัตว์เคยโดนเปล่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีหมอไม่มีไม่มี
มันก็เป็นเพื่อนเก่าผมแหละหยอกล้อนิดหน่อยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หยอกล้อหยอกล้อ
เอา
เออใจใจใจก็ดีไม่เอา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 อย่ากางฟูใส่มันอย่ากางฟูใส่มันน้องไม่เอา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 แม่เดี๋ยวกูแหวกมาถีบหน้า แหวกมาถีบหน้า อย่าให้กูเห็นพวกมึงอีกนะสองตัวเข้าใจป่ะ
ครับ
อย่าพลาดทำผิดนะครับคุณ
มึงพูดใครว่าคุณมึงเรียกใครว่าคุณไอ้สัตว์เข้าหน้าเข้าหน้าเข้าหน้า ไปไว้หลง สะใจหายเฮ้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 ย ทุย
ผมไม่ได้ครับ
เจ๋งอะนักเลงเว้ยดูไว้
วิ่งดิเชี่ยรอเชี่ยอะไรอ่ะ
ไปนี่เร็ว เร็ว เร็ว
ไปดิเดี๋ยวมันออกมาไปเร็วเดี๋ยวไปฝากตะโกนเดี๋ยวโดนปะคืน ไอ้ตำรวจชี้นี่อย่างกับโจร
ผมได้ยินไหมฮัลโหล ประกาศจับไอ้หลงโทนี่ไอ้เฉินให้หน่อยครับ
ไปเร็วประกาศจับแล้ว
มันประกาศจับไอ้หลง
ไปเร็ว
อย่าสัตว์ And now เอาครับเพลงนี้ใครที่คิดถึงแม่ ไม่ได้กลับบ้านไปหาแม่ ไม่ได้โทรหาแม่ ไม่ได้เจอแม่หลายปี ได้แต่บอกแม่ หนูดูดกัญชานะ หนูเสพยาบ้านะ หยุดเถอะครับ หยุดเถอะ เลิกกินน้ำท่อมได้แล้ว นั่งกินน้ำท่อมแล้วดู stream เป็นสิ่งไม่ดี ใครที่คิดถึงแม่ ลองพร้อมกันแล้วกันกับเพลงนี้ครับ And now Hello Hello เห็นอียังอยู่น้อยแม่ กินข้าวแรงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เที่ยงมา ปาดน้ำตางนในกระเป๋ามีไม่ถึงเลย <laughs> หูกูตัวทีไอ้เหี้ยโธ่ อินไง เออเนี่ยอินโธ่ธรรมดาชีวิตคนมันเศร้าไอ้เหี้ย <laughs> ลูกคอดีซะด้วย ลูกคอดีซะด้วย เฮ้ยโธ่ นิดหน่อยนะ แฟนพี่จะตื่นแล้วนะ ให้มันตื่นดีแล้วแม่ไม่ยอมตื่นมันนอนตอนนี้กลางค่ำกลางคืนก็ไม่อยากยอมหลับยอมนอนเด็กเวร เวรจริงๆเดี๋ยวผมปลุกมันแล้วเนี่ย แต่ผมจริงๆผมไม่ชอบร้องเพลงกวนใครหรอกจริงคนมันหลับจะนอน And now, and now, hello, hello, เฮ็ดเอียงอยู่นออีแม่ กินข้าวแลงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เที่ยงนะ ปาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย บ่มีหยังดอกอีแม่ Hello เฮ็ดอีหยังอยู่นออีแม่ กินข้าวแรงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เทียนนะ ปาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย Hello เฮ็ดอีหยังอยู่นออีแม่ กินข้าวแรงแล้วบออีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เทียนนะ ปาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย บ่มีหยังดอกอีแม่ ลูกสบายดี จงเติบโตอย่างเข้มแข็งนะลูกพ่อ โคตรเศร้าเลย เฮียเกือบร้องไห้ คอนเสิร์ตไทยทศ โคตรเศร้าเลย เกือบร้องไห้เมื่อกี้ คิดถึงแม่ดิเฮียเอ้ย เสียงลมคำราม ฟ้าครามฟ้ามืดมัว หัวใจสลาลัว จะกลัวอะไร ทะเลเอาจริง เอย เหลือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำคู่ท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุ ทันโจมอยู่ในใจ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม เอ้ ฟ้าครามเพื่อสร้างใจ เล่จะสร้างคน ด้วยอันตราย พายุ จันโจม เพียงไหน จะไม่ยอมแพ้คำขู่ เรียนรู้ และสู้ไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่ไปมาโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทาง ฉันต้องไปต่อไป บนเส้นขอบฟ้าที่ครับความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ อยู่กลางคืนลม ต้องล้มลงตรงไหนแต่ฉันก็ยังยืนหยัดที่จะไป โอ้ โอ้ จะเอาไปแต่ขอบฟ้า แม่เจ้าชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทาง รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป บนเส้นขอบฟ้าสีคราม ยังนำทางฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่กลางคืนลม ต้องลบลงตรงไหนแต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป ยังนำทางฉันใช่หรือไม่ ว้าว มันยังยืนยันที่เจอ ไป ไอ้เหี้ยโคตรมันเลยว่ะ เชี่ยถ้าอยู่บ้านทำงี้ได้แม่งมันชิบหายเลย จะได้วะ อยู่บ้านยามด่าไปแล้ว ไอ้เหี้ยราชบังแม่งต้องมีสะเทือนเป็นไงแฟนคลับถึงกับอึ้ง โธ่ มันขนาดนี้ อยู่นิ่งได้ไงต้องเต้นแล้ว